ช่อง Sanonoi story ขอเสนอนิทานเรื่อง นกรู้เจ้า บ่าวรู้นาย กาลครั้งหนึ่ง มีบ่าวชื่อว่านายชด เขานั้นเป็นบ่าวรับใช้ที่บ้านของเจ้านายแสนคำ นายชดจะคอยขับเกวียนให้แก่นาย วันนี้ทุกคนก็ไปต่างเมือง นายชดก็ได้เตรียมข้าวของและอาหารการกิน มีอาหารแห้งต่างๆ คงต้องเดินทางหลายวัน วันนี้มีบ่าวชายไปสองคน และหญิงหนึ่งคน เพื่อคอยดูแลนาย ทั้งสี่ก็ได้ออกเดินทาง ระหว่างเดินทางนั้น ผ่านเมืองต่างๆมากมาย ภูเขา ต้นไม้ และพอตกช่วงค่ำ เขาก็ได้เตรียมที่พักให้กับนายแสงคำ นายชดกับบ่าวอีกคนนั้น ก็ได้ผลัดเวรกันเฝ้า แล้วก็จุดกองไฟ ระหว่างช่วงค่ำนั้น บ่าวที่เป็นหญิงจะคอยนวดตัว และดูแลปรนนิบัตินายแสนคำเป็นอย่างดี เธอนั้นเป็นเมียของนายชด และเป็นหญิงที่หน้าตาดี มีชื่อว่านางสม นางสมเป็นหญิงที่ดูแลนายดีมาโดยตลอด และเธอนั้นก็รักผัวมาก นายชดกับนางสมอยู่กินกันมาได้ สี่ถึงห้า ปีแล้ว เพราะทั้งคู่เป็นบ่าวในบ้านนายแสนคำ ก็ได้รักกัน แต่ทั้งสองไม่มีลูก วันนี้ทั้งสี่คนออกเดินทาง ระหว่างช่วงพักค่ำนั้น นางสมก็เตรียมข้าวปลาอาหารให้กับนาย ส่วนนายชดก็ต้องเตรียมเพื่อออกเดินทางในวันรุ่งขึ้น ระหว่างเดินทางนั้น เหตุการณ์ก็ปกติ บังเอิญมีโจรจะมาปล้นนายแสนคำ แต่นายชดนั้นเก่งเพลงดาบได้ดี สู้กับโจรจนทำให้โจรต้องเพ่นหนีไปโดยเร็ว ระหว่างขับเกวียนอยู่นั้น นายชดก็ได้เบรกกระทันหัน เอ็งจะเบรกทำไมหือไอ้ชด ข้าตกใจหมดเลย เดี๋ยวก็หัวทิ่มหัวตำเอาหรอก กระผมขออภัยครับนาย บังเอิญมีนก ดูท่าแล้วได้รับบาดเจ็บ กระผมขออนุญาตหยุดสักครู่นะขอรับ เอาเอา รีบแล้วกัน เดี๋ยวข้าจะไม่ทันเอา ขอรับนายท่าน นายชดก็ได้ลงจากเกวียนไปอุ้มนก เรียกว่านกอะไรก็ไม่รู้ มีตัวสีฟ้า ปากยาว ขายาว ตัวไม่ใหญ่และไม่เล็กมาก เขาเห็นได้รับบาดเจ็บ นายชดก็เลยสงสาร จึงนำมาทำแผล ระหว่างนายชดทำแผลนั้น เจ้านกตัวดังกล่าวก็ได้นั่งนิ่งๆ เหมือนรู้ภาษา พอเขาทำแผลเสร็จแล้ว แทนที่จะบินหนี แต่กลับไม่ไปไหนเลย ยืนอยู่ใกล้ๆกับนายชดบนเกวียนตลอดเวลา เขาเองก็แปลกใจว่าทำไมนกตัวนี้ไม่ยอมบินไปไหน เลยอุ้มมาดู คิดว่าปีกของนกนั้นได้รับบาดเจ็บ แต่พอดูดีๆแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย นางสมก็เลยบอกผัวไปว่า พี่ชดจ๊ะ สงสัยนกตัวนี้มันจะอยากอยู่กับพี่นะ ดูท่ามันจะรู้เรื่อง ไม่เหมือนนกตัวอื่นๆทั่วไป พี่ก็เลี้ยงไว้สิจ๊ะ ได้ไหมขอรับนายแสนคำ กระผมขอเลี้ยงเอาไว้ได้ไหมขอรับ เอาเอา ก็ตามใจเจ้าแล้วกันนะ แต่อย่าให้เสียการเสียงานล่ะ ขอรับ ขอรับ พอเจ้านายแสนคำนั้น อนุญาตให้นายชดเลี้ยงนกตัวนี้ เขาก็รีบตั้งชื่อให้ทันที ก็ได้เรียกว่าเจ้านกรู้คุณ เพราะไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ดูแล้วมันน่าจะรู้ภาษา ต่อมาระหว่างพักกินข้าว นางสมก็เตรียมเสบียงอาหารออกมา แล้วก็หยิบมาให้นายหนึ่งห่อ พร้อมกับน้ำหนึ่งจอก อาหารหวาน แล้วก็ได้หยิบมาให้ผัวตนเอง กับบ่าวอีกคนได้กิน รวมถึงตัวเธอเองด้วย ทุกคนก็กินกันอย่างเอร็ดอร่อย นายชดก็ได้หยิบแบ่งอาหารครึ่งหนึ่งของตนเองจากห่อให้เจ้านกรู้ได้กิน นกตัวนี้มันก็ดันกินใหญ่น้อย เหมือนไม่เคยได้กินอะไรมาก่อน แถมเขายังแบ่งน้ำในจอกของตนเองให้นกอีกด้วย ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้ว ทุกคนก็ได้พัก เตรียมที่หลับที่นอนให้เจ้านายแสนคำ แล้วก็ได้เตรียมที่นอนให้กับตนเอง วันนี้บ่าวอีกคนก็เฝ้า นายชดก็ได้หลับนอนกับเมีย ระหว่างหลับนั้น มีงูเลื้อยมาหานายชด กำลังจะฉกที่ขา เจ้านกรู้ก็ได้จิกงูลอยบินขึ้นฟ้า แล้วก็สะบัดอย่างแรง จนงูนั้นลอยออกไปไกล เขาก็ได้เห็นว่าเจ้านกรู้ตัวนี้ นั้นช่วยตนเองจากงูดังกล่าว เขาก็ได้คุยกับนกไปว่า เจ้านกเอ้ย ข้าขอบใจเจ้ายิ่งนัก ที่ช่วยข้า ปลอดภัยจากงูตัวนั้น เจ้านี่ช่างแสนรู้จริงๆ นกก็ได้ตอบเขาไปว่า นายท่านชด ข้าเองเป็นเพียงนก แต่ท่านนั้นเป็นถึงมนุษย์ผู้ประเสริฐ ไม่รังเกียจตัวข้า แถมยังช่วยข้า จากการที่ข้าได้รับบาดเจ็บครั้งนั้น ต่อไป ข้าจะดูแลท่าน คอยปกป้องท่าน ช่วยเหลือ หากท่านอยากรู้สิ่งใดในป่าแห่งนี้ โปรดถามข้ามาเถิด ระแวกนี้นั้น ข้ารู้ ข้าเห็นทุกอย่าง เมื่อนายชดคุยกับนกรู้เสร็จ เขาก็แปลกใจ นกตัวนี้นั้นน่าจะไม่ใช่นกธรรมดา แถมยังพูดจารู้เรื่อง เช้าวันต่อมา นายแสนคำก็รีบลุกขึ้น เพื่อจะออกเดินทางเช้าตรู่ นายชดกับบ่าวชายอีกคน ก็ได้เตรียมของขึ้นเกวียนจนครบ แล้วทั้งสี่คนนั้นก็ได้ออกเดินทาง จนไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย พอไปถึงบ้านเมืองอีกเมืองหนึ่งแล้ว ได้อาศัยเรือนเพื่อนของเจ้านายแสนคำ ระหว่างพักในช่วงค่ำ ทุกคนก็เหนื่อยล้าอ่อนแรง นายแสนคำก็เรียกนางสมให้ไปนวดตัวให้ ระหว่างนางสมนวดตัว เจ้านายก็มีอาการแปลก เกิดนึกอะไรก็ไม่รู้ จู่ๆก็จะเอานางสมมาเป็นเมีย แล้วก็ได้ขืนใจเธอ นางสมนั้นก็ได้ร่วมหลับนอนกับเจ้านายแสนคำ เช้ามานายชดไม่เห็นเมีย ก็ได้ออกตามหา แล้วก็ได้พบเมียตนเองนั้น กับนายแสนคำได้ร่วมหลับนอนกัน นายชดเสียใจ ร้องไห้ผิดหวังที่เมียรัก ตกเป็นเมียของเจ้านายแสนคำ ผู้เป็นที่รักของตนเอง เจ้านายนั้นมีบุญคุณกับนายชดมาก เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังเล็ก เพราะเขาเป็นเด็กไม่มีพ่อแม่ และดูแลนายชดดีมาตลอด นายชดก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไร ว่าเมียนั้นได้ร่วมหลับนอนกับเจ้านายแสนคำ พอตกช่วงสาย เจ้านายกลับจากทำงาน เลยเรียกให้เขาเข้าไปคุย แล้วก็ได้บอกนายชดว่า ไอ้ชดเอ๋ย ข้าก็รู้สึกอึดอัดใจ ตัวข้านั้นไม่ได้มีใคร เมียก็ไม่มี ลูกก็ไม่มี แต่บังเอิญว่าคืนนี้ข้าทำผิดต่อเอง ได้เอาเมียเองนั้นมาหลับนอนด้วย ข้ารู้สึกรักนางสมเข้าแล้ว ข้าจึงเรียกเองมาคุยตรงๆ เองจะว่าอะไรไหม ถ้าข้าจะขอให้นางสมมาเป็นเมีย นายชด พอได้ยินนายพูด ก็พูดอะไรไม่ออก ถึงกับนั่งก้มหน้าน้ำตาตกใน นางสมเองก็ร้องไห้เสียใจที่ทำผิดต่อผัว นายชดก็ได้บอกต่อนายที่รักว่า เจ้านายขอรับ กระผมกับนางสมอยู่กินกันก็จริง แต่ก็ไม่เคยได้เสียกันเลย นางสมไม่เคยตกเป็นเมียของกระผม ท่านโปรดอย่าได้เป็นกังวลใจเลย ท่านจงคุยกับนางสมเอาเองเถิด ว่าเธอนั้นตกลงปรงใจกับท่านหรือไม่ กระผมไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเธอเลย ด้วยความที่นายชดนั้นเห็นนางสมจะได้ดี รักเมียและรักนายแสนคำมาก เพราะท่านคือผู้มีพระคุณ ตนเองจึงจำเป็นต้องพูดแบบนั้นออกไป พอนางสมรู้เรื่อง ได้ยินทุกคำที่ผัวพูด ก็น้อยใจ คิดว่าผัวไม่รัก เลยยอมตกลงปรงใจกับนายแสนคำ แล้วก็ได้อยู่กินกันเป็นผัวเมีย นางสมก็ได้กลายเป็นคุณหญิงของนายแสนคำ ส่วนนายชดเองนั้นก็ได้เป็นบ่าวรับใช้ ที่รู้คุณและได้ตอบแทนนาย โดยที่ไม่ให้ใครนั้นต้องลำบากใจ ยกเว้นตนเอง ต่อมาเจ้านกรู้ก็ได้มาคุยกับนายชดว่า นายท่าน ข้ารู้ข้าเห็น ทำไมนายท่านถึงทำเช่นนั้น แล้วทำไมนายท่านไม่รักเมียตนเองแล้วหรือ ทำไมข้าจะไม่รักนางสมแล้ว มันเป็นเมียข้า แต่ในเมื่อผู้มีพระคุณของข้าดุจดังพ่อกับเมียที่รักได้เสียกัน ทั้งคู่เป็นคนดี และเมียข้ากำลังจะได้ดี ข้าก็เพียงแต่อยากเห็น และดูแลอยู่ห่างๆ ให้นางสมไปได้ดิบได้ดีเถิด อย่ามาจมปักอยู่กับข้าเลย พอเจ้านกรู้ได้ยินคำพูดของนายชด ก็รู้สึกปลาบปลื้มนายที่ตนเองรักเช่นกัน และก็ได้คอยดูแลนายชด ดุจดั่งนายชดนั้นดูแลนายแสนคำ เจ้านกรู้ตัวนี้ รู้สมชื่อ ชอบบินสำรวจตามบ้าน หากเจอเหตุการณ์อะไร ที่ดูไม่น่าจะปลอดภัยต่อนายชดและเจ้านายแสนคำ เจ้านกรู้ ก็จะคอยมาบอกข่าวก่อนเสมอ จนทำให้นายแสนคำกับนายชดนั้น ได้รับมือกับเหตุการณ์ทุกอย่างได้ทัน จากข่าวที่นกรู้มาบอกตลอด ไม่ว่าจะเป็นข่าวบ้านเมือง หรือข่าวข่าวที่ใกล้เคียงกับบ้านตนเอง ที่เกี่ยวพันกับนายชดและนายแสนคำ เจ้านกรู้ตัวนี้ก็จะต้องส่งข่าวทุกครั้ง เพราะเขาคิดว่าเขาได้เลือกอยู่กับนายที่ถูกคนแล้ว และจะจงรักภักดี วันหนึ่ง เจ้านกรู้ตัวนี้ก็ได้บินไปเกาะที่กิ่งไม้ บังเอิญได้ยินโจรกลุ่มหนึ่ง มันซุ่มคุยกัน จะมาปล้นบ้านนายแสนคำ เจ้านกรู้ก็ได้ขี้ใส่หัวพวกโจรใจบาป แล้วก็ได้รีบบินมาบอกข่าวให้นายชดและเจ้านายแสนคำนั้น ได้เตรียมตัวรับมือทัน จนทำให้เจ้านายทั้งสอง รีบไปแจ้งทางการ เพื่อมาดักซุ่มรอ จนทำให้พวกโจรใจบาปนั้น ถูกทางการจับตัวไปได้ในที่สุด ทางการก็ได้ขอบคุณนายชดและนายแสนคำ เพราะโจรกลุ่มนี้ทางการตามตัวมานานแล้ว แต่ก็จับไม่เคยได้สักที ตัวนายชดเองนั้นก็ยกความดีความชอบให้เจ้านกรู้ จนมีข่าวเล่าลือกันไปว่า นายชด บ่าวบ้านเจ้านายแสนคำ เลี้ยงนกรู้ที่ฉลาดมาก จนทำให้ทางการทำงานง่ายขึ้น ช่วยทั้งนายชด เจ้านายแสนคำ แถมยังช่วยทางการจับคนได้อีกด้วย ต่อมานางสมก็ได้ตั้งท้องกับเจ้านาย นายชดก็ช่วยเลี้ยงดูลูกของนางสมกับเจ้านาย จนเติบใหญ่ และก็ได้พร่ำสอนให้ลูกเขานั้น โตขึ้นมาเป็นคนดี ดังเช่นพ่อแม่ของเขา จนทำให้ลูกของนางสมโตขึ้นมานั้น ได้เป็นเจ้าคนนายคน จากการที่นายชดคอยพร่ำสอน เจ้านายก็ได้ให้ลูกตนเองเรียกนายชดว่าท่านอา และก็ได้เลื่อนนายชดให้ขึ้นมาอยู่บนเรือนใหญ่ ด้วยกันที่นี่ ดูแลลูกของตนเอง นายชดเองนั้นก็ไม่เคยคิดจะพูดเรื่องอดีต แถมยังรู้ตนเองว่าตนเองกับนางสม ได้ทำบุญร่วมกันมาน้อย และเห็นอดีตเมียรักที่ได้ดี แล้วก็อยู่กินกับเจ้านายผู้เป็นที่รัก แถมมีลูกที่ดี นายชดก็มีความสุขมากแล้ว แถมเจ้านกรู้ก็ได้คอยอยู่เคียงข้างนายชด และบุตรชายของเจ้านายแสนคำ จนทั้งสามนั้นไปไหนมาไหนก็ได้ไปด้วยกัน สนิทสนมกัน แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi story ได้ทำนิทานดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ